ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผู้จัดทำข้อตกลง นางสาวปิยภัทร สูงรัมย์ ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงข้อตกลงการพัฒนางานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และเต็มเวลา โดยข้าพเจ้าได้ปฏิบัติการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูจำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแวง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศติดตามงานอย่างเป็นระบบ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู โรงเรียนบ้านหนองแวง ได้รับการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูใช้กระบวนการ Active Learning และการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี หนึ่งจุดสอง มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันกับนโยบายและสถานการณ์ในปัจจุบัน สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม มีแผนการดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครู โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน มีการร่วมสังเกตชั้นเรียน จากผู้บริหารและครูที่มอบหมายตามกำหนด หนึ่ง จุดสี่ โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ส่งผลให้ครูทุกคนได้รับการนิเทศติดตาม และนำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของตนเอง ผู้เรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน หนึ่งจุดหก โรงเรียนดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งผลให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนของตนเอง การแก้ปัญหาของผู้เรียนร่วมกับเพื่อนครูในโรงเรียน และได้รับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย โรงเรียนบ้านหนองแวง มีการบริหารจัดการงานทั้งสี่ด้าน และมีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนได้รับการพัฒนาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล สองจุดสอง ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน และการส่งต่อ โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาครูที่ปรึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ เรียนรู้ได้ตามศักยภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแวง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และรูปแบบการนิเทศภายใน ที่สามารถพัฒนาครูและผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด และสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยผ่านกิจกรรม โครงการต่างๆของโรงเรียน ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา รูปแบบการนิเทศภายในที่ประสบผลสำเร็จ โดยใช้โมเดล เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา กัลยาณมิตร สามจุดสอง ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารการเปลี่ยนแปลง มีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา โดยมีแนวคิด นวัตกรรม การพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองแวง สร้างสรรค์คนดี ด้วยวิถีพอเพียง ด้วยพอเพียงโมเดล และนำไปใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น อย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจน ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง ศิษย์เก่า เครือข่ายระหว่างโรงเรียนต่างๆ เครือข่ายกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง ผู้บริหารมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู และพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้กับโรงเรียนต่างๆ หน่วยงานภายนอก และได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากอบต.เมืองแฝก จำนวนสองโครงการ ได้แก่ โครงการเด็กไทยสุขภาพดี และโครงการร่วมรักสิ่งแวดล้อม รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง และศิษย์เก่า เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอยู่เสมอ ครู นักเรียน ได้พัฒนาตนเอง การฝึกจิตอาสา ในการดูแลช่วยเหลือชุมชน และส่วนรวมตามโอกาส ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โดยเข้าอบรมพัฒนาในเรื่องต่างๆ ในการบริหารงานทั้งสี่งาน และอื่นๆ ตามความสนใจ ห้าจุดสอง โรงเรียนจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ ได้แก่ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี และโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท นวัตกรรมที่จัดทำขึ้นสามารถแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น สู่การมีงานทำของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหนองแวง จำนวน สี่สิบสาม คน วิธีการดำเนินการ วิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน ตามสภาพจริง และวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น ที่เหมาะสมกับบริบทและวัยของผู้เรียน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกอาชีพ ตามกลุ่มงานที่สนใจ คือ หนึ่ง งานบ้าน อาหารและเครื่องดื่ม สอง งานเกษตร การปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น ตามกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการ นักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ มีผลผลิตผลงานที่เกิดจากการพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มุ่งมั่นในการทำงาน เห็นคุณค่าของอาชีพสุจริต และเป็นการนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่เกิดจากการพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้นไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต สร้างอาชีพด้วยตนเองได้ มีรายได้ระหว่างเรียนผลการดำเนินงาน มีนักเรียนให้ความสนใจงานบ้านและงานเกษตรมากที่สุด โดยด้านงานบ้านจะทำขนมโดนัทผักหวานป่า น้ำสมุนไพร และการแปรรูปจากกล้วย ด้านงานเกษตรมีการปลูกผักอินทรีย์ตามฤดูกาล การเลี้ยงไก่ไข่ และการทำน้ำหมักต่างๆ เพื่อใช้ในการเกษตร นำนักเรียนจำนวน สี่สิบสาม คน ดำเนินการ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ครูที่ปรึกษาสรุปผลการดำเนินงาน พัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น สู่การมีงานทำของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เสนอผู้อำนวยการโรงเรียน สอบถามความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครู และผู้ปกครองนักเรียน ในภาพรวม พบว่าครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในระดับมาก และอยากให้โรงเรียนดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการดำเนินงาน การพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น สู่การมีงานทำของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินการต่อเนื่องจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปของบริษัทสร้างการดี ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบวิถีพุทธ สู่โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับดีในระดับเขตพื้นที่ ผู้บริหารได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คุรุชนคนคุณธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับดีเยี่ยม และประกวดในระดับประเทศ ครูผู้สอนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม และเป็นตัวแทนเข้าประกวดระดับสพท สามคน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับเขตพื้นที่ และได้รับรางวัลชมเชย ระดับภูมิภาค เป็นตัวแทนร่วมนำเสนอผลงานการประกวด กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประเทศ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน